กราบสวัสดีท่านผู้ชมช่องผู้ใหญ่และเด็กทุกคนทุกท่านด้วยนะฮะ วันนี้ผู้ใหญ่สวัสดีฮะ
สวัสดีค่ะ เด็กค่ะ
วันนี้เราจะมาทำอะไรให้ท่านผู้ชมได้ทานกันฮะเด็กได้ชมกันด้วยฮะ
ผัดกะเพราปลากระป๋องใส่แครอท
ว้าว ใส่แครอทด้วยนะฮะเด็ก
ใช่
ระดับแรกนะฮะ เราก็จะ เอาแครอทนะฮะไปหั่นสไลด์สไลด์นะคะเป็นก้อนๆนะคะแล้วเราก็จะเอาไปต้มก่อนนะฮะ เพื่อให้มันนิ่มก่อนฮะ จากนั้นนะฮะเราก็จะใส่น้ำมัน แล้วก็ใส่กระเทียมลงไปฮะเด็ก แล้วเราก็จะใส่แครอทลงไปนะฮะผัดก่อนกันเลยฮะผัดแครอทก่อนเลยฮะ เป็นไงฮะเด็กสีสัน
น่ากิน
น่ากินมากเลยเหรอฮะ
ใช่
ผัดไปก่อนนะฮะเด็กผัดกับน้ำมันไปก่อนฮะ เด็กผัดเลยฮะเด็กผัดเลย พอแครอทสีเหลืองออกจะสุกได้ที่นะคะเด็กเราก็จะใส่พริกลงไปเลยฮะ ใส่พริกลงไปเลยค่ะโคตรพริกฮะเด็กให้มันเผ็ดๆแซ่บถึงรูขุมขนไปเลยฮะ นั่นละฮะ นั่นละฮะเด็ก แล้วเราก็จะหรี่ไฟลงหน่อยนะฮะเด็กจากนั้นเราก็เอาปลากระป๋องใส่ไปเลยฮะ ใส่เยอะๆไปเลยฮะ3 กระป๋องนะฮะเด็ก
โอ้
ใส่ไปเลยฮะคนเลยฮะเด็ก คนเลยฮะ ขั้นตอนนี้เราหรี่ไฟอ่อนๆก่อนนะฮะคนไปเลยฮะเด็กคนเลย บี้ปลากระป๋องหน่อยฮะเด็กบี้นิดนึงฮะไม่งั้นชิ้นมันจะใหญ่นะฮะ เติมน้ำลงไปหน่อยนะฮะเด็ก นิดเดียวฮะไม่ต้องเยอะฮะ แล้วเราก็จะใส่น้ำมันหอยลงไปนิดฮะเด็ก น้ำตาลหน่อย เกลือนิดฮะ เราจะไม่ใช้น้ำปลานะฮะ เพราะมันมีปลาอยู่แล้วใส่น้ำปลาไปเดี๋ยวมันตีกันฮะ ใช่ไหมเด็ก จากนั้นนะฮะขั้นตอนสุดท้ายฮะเราก็จะใส่กะเพราลงไปเลยฮะ แล้วเดี๋ยวเรามาตักใส่จานกันเลยนะฮะ